สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ศรีตา ชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะพามือใหม่ที่อยากจะเริ่มขายวัว หรือว่านายฮ้อยที่อยากจะคิดจะขายวัวซื้อวัวขายนะครับ หรือว่าซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะพามาดูวัวที่ราคาไม่ถึง สามหมื่น นะครับ ว่าลักษณะมันเป็นแบบไหน แล้วก็ความสูงความใหญ่มันเป็นแบบไหน แล้วก็อ่าผมจะลง detail ลึกๆว่าควรซื้อแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะฟังคลิปนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัวไปพร้อมๆกันนะครับ ก็นี่จะเป็นวัวที่เขาเรียกว่าเรทราคาไม่ถึง สามหมื่น หรือว่ารอด สามหมื่น นะครับ นี่นะครับจะดูอาจจะเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ความสูงก็โดยประมาณก็อืมร้อยสามสิบบวกครับ ตัวนี้นะครับร้อยสามสิบบวกถึงร้อยสี่สิบนะครับ โดยที่ใช้การคาดคะเนนะครับ นี่จะเป็นวัวที่ไม่ถึง สามหมื่น นะครับ บางตัวก็มีอาอาจจะ สามหมื่น พอดีหรือว่าขาดนิดๆหน่อยๆหรือว่าไม่ถึงก็มีนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วไม่มีวัวที่ข้าม สามหมื่น นะครับ ซึ่งเป็นวัวที่รอด สามหมื่น หมดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูแบบวัวซากนะครับ ที่มือใหม่หรือว่านายฮ้อยครับ มือใหม่ที่อยากจะเริ่มซื้อขายวัวนะครับ ว่าควรซื้อแบบไหน ที่ตามตลาดต้องการแล้วเรทราคามันอยู่ประมาณนี้ ถึงจะขายได้ไม่ใช่เราซื้อดันราคาครับ อันนั้นจะทำให้เราเกิดปัญหาการขาดทุนได้ครับ ครับมาดูกันที่ตัวแรกนะครับ นี่นะครับ เป็นวัวที่วัวซากที่เป็นวัวพื้นบ้านและก็ผสมกับบราห์มันนะครับ ซึ่งเป็นไปตามตลาดต้องการอยู่แล้วครับวัวสไตล์นี้นะครับ นี่นะครับตัวเรานี้นะครับ จะเป็นไปตามตลาดต้องการนะครับ เขาเรียกว่าหูสั้นหน้าแก่นะครับเราก็ยังจะยึดหลักคำว่าหูสั้นหน้าแก่ไว้นะครับ เพื่อขายในตามตลาดต้องการนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตามตลาดต้องการจะต้องการแบบหูสั้นหน้าแก่หรือว่าวัวสเปคมากกว่านะครับ มากกว่าวัวลูกกระทบหรือว่าวัวหูยาวนะครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับเขาเรียกว่าวัวหูกระทบนะครับ ซึ่งก็ราคาไม่ถึง สามหมื่น เหมือนกันนะครับ ชุดนี้จะไม่ถึง สามหมื่น เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็สูงที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขึ้นครับ โดยประมาณนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ โดยประมาณน่าจะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ความสูงนะครับ ซึ่งดูอายุได้ก็น่าจะ สองปีไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ หรืออาจจะประมาณสองปีอะไรเงี้ยครับโดยประมาณนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับดูลักษณะวัวนะครับ ที่จะ ขายง่ายนะครับขายง่ายตามตลาดต้องการนะครับ ก็จะเป็นลูกที่อาอาจจะเป็นลูกหูกระทบแล้วมาใส่กับวัวบราห์มันอีกทีนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็เป็นไปตามตลาดต้องการอยู่แล้วครับเพราะว่าวัว ที่เป็นวัวบราห์มันนี่ การ ที่เราจะมาเลี้ยงวัวปลายน้ำหรือว่ากลางน้ำนี่มัน เหมาะสุดๆครับสำหรับวัวที่ผ่านบราห์มันครับเพราะว่า วัวบราห์มันมันจะเป็นวัว กล้ามเนื้ออยู่แล้วครับ ซึ่งเราอาจจะมา ให้กินหัวอาหารได้ไม่นานก็สามารถขายได้นะครับ แล้วก็มาดูอีก หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวแดงนี้นะครับ ตัวแดงนี้นะครับ หัวโล้นเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นวัวบราห์มันนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งจะขายดีนะครับ ตามตลาดต้องการอย่างสูงนะครับ นี่นะครับเป็นวัวบราห์มัน วัวมันหัวโล้นวัวฝูงวัวพื้นบ้านอะไรครับแต่ให้ผ่านเชื้อบราห์มันนะครับ แล้วก็หูสั้นหน้าเก๋อะไรเงี้ยครับ เป็นไปตามตลาดต้องการแน่นอนครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มขายวัวนะครับ ก็ให้ดูโดยอ่าโดยรอบก็ร้อย ความสูงก็โดยประมาณก็ร้อยสี่สิบบวกขึ้นนะครับ ให้ดู ประมาณนะครับ นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นวัวที่ ไหลเดียวกันบ่าเดียวกันหมดครับ เราจะไม่คัดวัวที่แพงแล้วก็ ถูกมา เพื่ออ่าลดราคาลงนะครับเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมแนะนำมือใหม่นะครับ ทางที่ดีนะครับเราหาวัวที่เป็นบ่าเดียวกันแล้วก็ราคาใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งเอามาแต่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขายอันนั้นมี มีเขาเรียกว่า มีความต้องการมากกว่าของวัวที่ ไม่ได้ระดับกันนะครับ ซึ่งวัวที่ไม่ได้ระดับกันแล้วเราเอาตัวที่แพงแล้วก็เอาตัวที่ถูก โดยที่วัวมันไม่สวยครับแล้วเราเอามาแต่งครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมี เขาเรียกว่าเราจะมีตำหนิครับตำหนิวัวตัวนั้นนะครับ เนี่ยครับให้เป็นวัวตับนี้นะครับจะสวยนะครับวัวตัวแดงนี้ครับตับนี้จะสวยมากๆครับสีแดงๆนี้นะครับ ให้ดูตัวแดงนะครับ ตับนี้จะเป็นวัวที่ขายดีที่สุดนะครับ แล้วรองลงมาก็อาจจะเป็น วัว เขาเรียกว่าหูสั้นหน้าแก่นะครับ กับตัวแดงเนี้ย ตับนี้นะครับสวยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูกันนะครับเนี่ยตับเนี้ยสวยครับให้ซื้อตามสไตล์นี้นะครับ ถ้าซื้อตามสไตล์นี้ ขายง่ายแน่นอนครับสไตล์นี้นะครับขายง่ายแน่นอนหนึ่งครับขายง่ายแน่นอนสองครับ คนที่ซื้อไปนะครับ เขาจะอ่าให้กินแล้ว มันออกดีนะครับมันออกดีน้ำหนักดีเนื้อดีนะครับ มันก็ถูกใจของคนที่เขาซื้อไปนะครับ สามนะครับ ก็อย่างกับคนที่เขาขุนนะครับแล้วเขาขายไปนะครับอย่างวัวแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์เนื้ออะไรอะดีแน่นอนครับวัวนี้ครับ มันไม่ใช่วัวลูกกระอ่าเขาเรียกว่าวัววัวลูกกระทบที่เป็นหนังหนานะครับถ้าวัวลูกกระทบที่เป็นหนังหนานะครับ ฟังให้ดีนะครับวัวกระทบที่เป็นหนังหนาๆชูชะนะครับ อันนั้นอย่าซื้อมาเพื่อขายไปนะครับเพราะว่าบางท่านนะครับ เขาชอบวัวที่เป็นบราห์มันผ่านๆนะครับแต่ไม่ชอบ ที่เป็นหนังแบบเขาเรียกว่าหูกระทบนะครับถ้าวัวหูกระทบแบบที่ไปทางบราซิลนะครับมันจะเป็นวัวหนังหนาๆนะครับซึ่งอันนั้นนะครับ ตามตลาดต้องการก็คือ มันเป็น ก็คือว่าเป็นวัวที่โดนคัดออกนะครับ เข้าใจกันง่ายๆก็คือเป็นวัวที่โดนคัดออกครับแบบนั้นนะครับซึ่งให้เป็นวัวแบบตัวแดงนี้นะครับจะขายดีมากๆนะครับซึ่งไม่ ไม่สั้นจัดไม่ยาวจัดนะครับหูนะครับ อย่างนี้นะครับให้เป็นรูปบราห์มันนะครับสวยนะครับแบบนี้นะครับ นี่สวยนะครับ แต่บางทีเราซื้อมาแล้ว อยากจะขายเป็นชุดนะครับ แต่เราก็อาจจะนำ เป็นบาทเดียวกันนะครับแล้วก็เอาวัวที่ อาจจะมีหู กระทบบ้างแล้วก็หูสั้นบ้างหน้าแก่บ้างแต่ให้เป็นบาทเดียวกันแล้วก็สเปคคือให้ผ่านบราห์มันนะครับอันนั้นขายได้แน่นอนครับผมรับประกันนะครับ ครับก็ให้ดูโดยรวมนะครับ ก็ท่านใดก็อยากจะ รู้ราคาวัวซากที่ราคาอ่าที่ท่านยังไม่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าผมมีผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สามารถบอกกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผม ศรีตา ชาแนล ก็ขออ่าจบการ บรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อไปนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมขอลาพี่น้องมาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ